สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะส่องด่วน โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายส่องเลขอ่างน้ำมนต์เลขยอดเงินปากนาคคำชะโนด วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ก่อนถึงวันหวยออก ผู้สื่อข่าวหาตัวเลขมาฝากสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง วันนี้ที่ลานบวงสรวงชั่วคราว หน้าเกาะคำชะโนดวังนาคิน แรงศรัทธาของคนที่บนไว้กับพ่อปู่แม่ย่าแล้วสำเร็จตามความตั้งใจ ก็เดินทางนำเครื่องไหว้ขึ้นโต๊ะบวงสรวงแก้บน แต่บางคนก็เดินทางมาขอเปิดทรัพย์รับโชค จากพ่อปู่แม่ย่าตามความเชื่อศรัทธา สำหรับโต๊ะบวงสรวงโต๊ะนี้เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาตั้งโต๊ะบวงสรวง เปิดบารมี เปิดทรัพย์รับโชค ได้พ่อจ้ำชวการคำวันสา เป็นผู้พานำทำพิธีบวงสรวง หลังจากเสร็จพิธีแล้ว คนชอบเสี่ยงโชคไม่พลาด ต้องส่องที่ขันน้ำมนต์ที่เห็นชัดมองไปเห็นทันทีก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด น้ำตาเทียนขันน้ำมนต์หน้าเกาะพ่อจ้ำยังบอกว่าที่บ้านทำขันน้ำมนต์ไว้ทุกวันพระเข้าเกือบทุกงวด งวดที่ผ่านมาเข้าล่างเต็ม งวดนี้ลองส่องทำวันพระอีกเห็น หกสาม และ เก้าสี่ แต่ที่แน่ๆไม่ต้องส่องให้ลำบากสายตา คือตัวเลขยอดเงินปากนาค งวดนี้คอหวยยังถามหา มียอดเงิน หก ตู้ จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท สำหรับยอดเงินปากนาคต้องนับทุกวัน วันนี้ได้ยอด สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบห้า บาท เป็นตัวเลขที่สวยมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ